นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพคุณครู สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนทุกคนนั่งลงได้ลูก
ขอบคุณค่ะคุณครู
สวัสดีนะคะ วันนี้วันเปิดเทอมใหม่เนาะคุณครูได้ข่าวมาว่าจะมีนักเรียนจากกรุงเทพนะคะเขาย้ายมาเรียนกับเรา ซึ่งวันนี้คุณครูจะให้เพื่อนมาแนะนำตัวให้รู้จักนะคะอีคิวเชิญค่ะ ลองแนะนำตัวให้เพื่อนฟังสิ
สวัสดีครับ เราชื่อ EQ นะ เราย้ายมาจากกรุงเทพยินดีที่ได้รู้จักเพื่อนๆทุกคนนะ
โอเคค่ะ เมื่อเพื่อนๆได้รู้จักแล้วนะคะคุณครูฝากทุกคนดูแลเพื่อนด้วยนะรับทราบ
รับทราบค่ะ
ค่ะอีคิวเชิญนั่งค่ะ
อ้าวอีคิวทำไมไม่กินส้มตำล่ะ
นั่นสิมันอร่อยมากเลยนะ
ใช่ใช่ทำไมเธอไม่กินระวังโดนพวกเราเนี่ยแย่งกินนะ
ฉันกินไม่เป็นอ่ะ รู้สึกว่ามันมีกลิ่นแปลกๆด้วย
อ๋อสิ่งที่หมายถึงต้องเป็นกลิ่นปลาร้าแน่ๆเลย แต่ว่าคนที่นี่ชอบมากๆเลยนะ
อีคิวต้องลองกินดูสิรับรองว่าอีคิวต้องชอบแน่
ก็ได้ งั้นจะลองดูนะ อืม ไม่รู้ว่ามันจะอร่อยขนาดนี้เลยนะเนี่ย
ๆฉันบอกแล้วว่าเธอต้องชอบ
แล้วส้มตำมันทำยังไง พวกเธอทำเป็นไหม
ทำเป็นสิพวกเราทำกินกินบ่อยเลยนะ ใช่ไหมพวกเรา
ใช่ใช่ใช่
ถ้าอย่างนั้นพวกเธอสอนฉันได้ไหมฉันอยากทำเป็นแบบพวกเธอบ้าง
ได้สิ หลังเลิกเรียนเธอไปบ้านเราสิเดี๋ยวเราเนี่ยจะสอนเธอเอง
อะไรเพื่อน
อย่างแรกใส่กระเทียมนะคะ
และก็ใส่พริกค่ะ
แล้วก็ตำค่ะ ขอให้แหลกๆนะคะ
นี่เป็นอาหารของทางบ้านเราที่มีมานานแล้วใช้วัตถุดิบในท้องถิ่น แถมยังอร่อยและมีประโยชน์อีกด้วยค่ะ
พี่คิวพี่นี้ทำได้ไหม
ได้สิสบายมาก
งั้นเรามาลองชิมกันเลย
อีคิววันนี้ทานข้าวกับอะไรดีคะสปาเกตตี้หรือชาบูดีคะลูก
กินส้มตำครับแม่
ฮะ ส้มตำเนี่ยนะ แม่ได้ยินผิดไปหรือเปล่าคะลูก
ไม่ผิดหรอกครับแม่
เอ๊ะแต่ปกติลูกแม่ไม่กินส้มตำไม่ใช่เหรอคะวันนี้ทำไมอยากกินล่ะคะ
วันก่อนที่โรงเรียนหนูได้ลองกินที่โรงเรียน ตอนแรกหนูไม่กล้ากิน แต่ตอนลองเปิดใจกินดูมันอร่อยมากเลยครับแม่
แต่แม่ทำไม่เป็นนะสิลูก
ไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะได้สูตรจากเพื่อนเดี๋ยวก็พาทำให้แม่เองครับ
ถ้างั้นอีคิวโชว์ฝีมือเลยนะคะเดี๋ยวคุณแม่นั่งรอข้างหลังนะคะ
ครับ
โอเคค่ะ
เอาละได้มะละกอแล้ว เอาไปตำส้มตำกัน ไป น่ากินจัง เอาไปให้แม่ดีกว่า มาแล้วครับแม่
ไหนคะ อุ้ยน่าทานจังเลยฝีมือลูกแม่เหรอคะเนี่ย
ใช่ครับแม่
ให้คุณแม่ลองชิมหน่อยนะคะ อืม สุดยอดมากเลยค่ะหนูทานหรือยัง
ยังครับยังครับ
ลองชิมดูสิคะ อร่อยนะ ฝีมือใช้ได้เลยเยี่ยมมากเลยค่ะเก่งมาก